ค่ะ 大家好 วันนี้จะมาเรียนขึ้นบทที่สองนะคะ นักเรียนสามารถหยิบสมุดขึ้นมาจดความรู้บันทึกความรู้ของนักเรียนได้ด้วยนะคะ วันนี้เราชมินนะคะเอ่อจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องนะคะ การนับตัวเลขนะคะ คือตัวนี้ค่ะ เรื่องนี้ค่ะ บทที่สอง 第二课นะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เขาออกเสียงว่า สู้จื้อนะคะ ที่แปลว่า นับ ตัวเลข นะคะอ่ะ สู้นะคะ มีที่มาที่ไปจากอักษรจีนตัวนี้นะคะ ตัวนี้แปลว่าข้าวสาร ข้าวสาร นะคะ อักษรจีนตัวนี้นะคะ แปลว่าอะไรคะ ผู้หญิงนะคะ ดับเบิลยู ย่อมาจาก woman woman ที่แปลว่าผู้หญิงนะคะ นับ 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 แสดงการนับจำนวนนะคะ อย่างไม่จำกัดนะคะ อย่างไม่จำกัดเลย นับไม่ถ้วนเลยนะคะ คือการนับจำนวนนะคะ การนับอะไรคะ ตัวเลข ตัวอักษรจีนตัวนี้นะคะ เอ่อ อันนี้เราจะบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันตกกระทบอย่างเรานะคะมันก็คือการปกป้อง ต้องการความอบอุ่น ต้องการการปกป้อง อันนี้คือศัพท์อักษรจีนคำว่าเด็กนะคะ เนี่ยเด็ก เด็กต้องการความอบอุ่น ต้องการปกป้องนะคะ ดังนั้นผู้หญิงผู้เป็นแม่นะคะ ก็ต้องนับนะคะ คำนวณนะคะ ว่าเออจะทำกับข้าวอะไร จะนับข้าวสารอะไรยังไง จะซื้อกับข้าวมาเท่าไหร่ จะไปซื้อจ่ายตลาดยังไงเท่าไหร่นะคะ เอามาทำกับข้าวนะคะ ถ้าตัวหมี่ตัวเดียวเนี่ยเป็นข้าวสารนะคะ สมัยก่อนนะคะ คนจีนเขาจะนับเลขจากจำนวนผลไม้ จำนวนธัญพืช จำนวนข้าวสาร จำนวนอะไรเงี้ย เขาจะฝึกนับนะคะ ให้ลูกเขาเกิดการคิดนะคะ หรืออันนี้คือจินตนาการนะคะ เขาเรียกว่าจินตนาการของคนจีนที่คิดค้นมานะคะ ตัวนี้นอกจากว่าแปลว่าตัวเลขได้แล้ว หลักๆเลยแปลว่าอักษรนะคะ อักษร อักษร แล้วแต่ situation นะคะ ว่าเราจะใช้คำไหน ก็คือตัวเลขหรือว่าอักษรจีนก็ได้นะคะ เออ นะคะ ก็คือการนับ เราเรียนเรื่องสู้จี้นะคะ สู้จี้ สู้ซืออูซู สู้ สู้จื้อค่ะ สู้จื้อนะคะ จื้ออือจือจื้อลิ้นแตะ ฟันข้างล่างจื้อนะคะ ดุนฟันข้างล่างเอาไว้จื้อนะคะ ต่อไปสู้เนี่ยอย่าลืมนะ มี เอช ที่ไหน ลิ้นต้องแตะเพดานข้างบน ม้วนลิ้นข้างบน สู้ สู้จื้อ แปลว่าการนับจำนวนตัวเลขนะคะ การนับจำนวนตัวเลขนะคะ นี่เลยนะคะ อ่ะ อันนี้หยิบสมุดขึ้นมาจดตัวเลขตามครูเลยนะคะ อันนี้คือบทที่เท่าไหร่คะ บทที่สองนะคะ บทที่สองนะคะ ข้อที่ หนึ่งนะคะเอ่อนะคะตัวเลขเลขที่หนึ่งเลขสองเลขสาม นะคะเลขเลขสี่นะคะเอ่อจะเขียนวันที่ก็ได้นะคะครูอัดคลิปวันที่ยี่สิบสอง นะคะวันที่ยี่สิบสองวันนี้เรียนไลฟ์สดกันนะคะแล้วครูก็เลยรู้สึกว่าครูอัดคลิปวิดีโอเพื่อที่จะอธิบายของหนูแยกอีกทีหนึ่งนะคะนอกจากคนเรียนไลฟ์สดนะคะจะสามารถถามได้ออกเสียงได้ไปพร้อมๆกับครูแล้วครูก็สามารถช่วย ให้เขาตอบคำถามได้เรียกถามมีการโต้ตอบในคาบเรียนนะคะครูก็เลยอยากจะเชิญชวนให้นักเรียนที่เรียนวิดีโอนะคะมีโอกาสนะอยากจะให้มาเรียนไลฟ์สด กันนะคะในหลายๆครั้งนะคะแล้วกลับไปย้อนดูวิดีโอได้เพื่อเป็นการทบทวนนะคะถ้าไม่สะดวกจริงๆอ่าไม่เป็นไรดูวิดีโอแต่ว่าต้องติดตามงานนะคะแล้วก็ติดตามเพื่อนติดตามครูด้วยนะคะอย่าหายตัวไปนะคะหนึ่งนะคะเลขหนึ่งเขาเรียกว่า e เลขสองเขาเรียกว่าอะไรคะ เออ อ่ามีสองขีดเห็นไหมข้างบนสั้นข้างล่างยาวต่วนสั้นฉางยาวนะคะต่อไปซานค่ะ e เห็นไหม เออสอดไส้ตรงกลางค่ะสอดไส้ตรงกลาง เออซานนะคะเหมือนแซนด์วิชสามชั้นนะคะแซนด์วิชซานหมิงจื้อนะซานหมิงจื้อแปลว่า แซนด์วิชนะคะแซนด์วิชก็มีสามชั้นเห็นไหม ต่อไปค่ะซื่อ เลขสี่นะคะเลขสี่ ซื่อ ซื่อเป็นสไปเดอร์แมนอันนี้คือเราสร้างบ้านให้สไปเดอร์แมนแบบนี้นะคะห้อยขาเรายาวลงมาแบบนี้นะคะกระดกแล้วก็ปิดบ้านให้สไปเดอร์แมนนะคะคือเลขสี่ นั่นเอง ต่อไปค่ะ ห้า อ่ะห้าเขียนยังไงคะ อู่ค่ะปึ๊บเป็นตัวทีก่อนเลยนะคะซ้ายไปขวาบนลงล่างเสมอที่ครูมินเคยสอนแล้วก็ทำไมคะโค้งลงมาแบบนี้นะคะ อืมแบบนี้เก็บตักตวงตักตวงนะคะตักตวง อ่าอู่คือเลขห้าแบบนี้นะคะต่อไปลิ้วค่ะลิ้วหก อี เออ ซาน ซื่ออันนี้ปล่อยทิ้งไปเลยนะคะปล่อยทิ้งยาวแบบนี้และอันนี้งุ้มนะคะงุ้มเหมือนอะไรคะหยดน้ำเหมือนซอมบี้นะคะครูบีบอกแล้วนี่คือแขนนี่คือขาซอมบี้หัวเอียงนิดนึงเป็นหยดน้ำนะคะลำตัวเหมือนคนใช่ไหม เจ็ดค่ะ นะคะเจ็ดก็คือเจ็ดกับหัวแบบนี้ปึ๊บเห็นไหมเจ็ดเจ็ดกับหัวชี อันนี้ลิ้วชีอู่ลิ้วชีนะคะอู่ลิ้วชีเจ็ดต่อไปแปดปลาปลาเขียนยังไงคะอี เออนะคะอ่ะวิดีโอครูก็จะอัดคลิปวิดีโอนะคะเป็นการสอนนะคะหลังจากที่สอนสดประจำวันประจำวันสัปดาห์ละครั้งนะคะสัปดาห์ละครั้งเพื่อที่นักเรียนจะได้เอาไปทบทวนได้นะคะซึ่งวันพฤหัสนะจะเป็นวันที่ครูอัดคลิปนะคะนะคะอันนี้ปุ๊บ ปาปาปาจิวจิวเขียนยังไงคะเก้า เก้าเขียนยังไงจิวปึ๊บเป็นงูนะคะครูปินบอกว่าอันนี้งูตัวที่หนึ่ง นะอันนี้งูตัวที่หนึ่งและงูตัวที่สองคาดแบบนี้นะคะต่อไป十สิบค่ะ อี เอออ่ะเหมือนไม้กางเขนเห็นไหมคะเป็นไม้กางเขนปลาที่มันเหมือนอะไรภูเขานะคะภูเขาโอเคไหมนะคะ คราวนี้ปุ๊บครูมินขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งอี เออ ซาน ซื่อทุกห้องนะคะจะต้องเขียนให้เป็นนะคะก็คือเขียนใส่สมุดนะคะอู นะคะ ลิ้ว ชี ปาเอาไว้ทบทวนนะคะ จิว สือในที่นี้นะคะอ่ะปุ๊บคราวนี้สือแปลว่าสิบใช่ไหมคะนะคะอ่ะเดี๋ยวครูเขียนพินอินให้ให้ดูนะคะ อี หนึ่ง เออ สอง สาม สาม 四สี่ 五ห้า 六เลออิวลิวลิ่วหกชี เจ็ด ปา แปด จิ๋วค่ะจิ๋วเขียนยังไงคะจี อิวสระอิวจิวจิ๋วค่ะเก้าสือค่ะ สือค่ะสิบนะคะอ่ะต่อไปค่ะเราซื้อแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็น สืออีนะคะ สือ เออ นะคะสือ ซาน นะคะสือ ซื่อ นะคะสือซื่อ สือ อู นะคะสืออู ต่อไป สือ เลี่ยว สิบหก นะคะต่อไปสือ ชี สิบเจ็ดสือ ปา 十九二十นะคะ นี่มันคือเลขอะไรบ้าง อ่าไหนครูดูสินะคะ อ่ะ ถ้าเข้าใจง่ายๆเลยนะคะ เข้าใจง่ายๆเลย十นี่มันคือสิบใช่ไหม 一นี่คือหนึ่ง สิบ สอง สิบ สาม รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ รวมกันเป็นสิบเอ็ดนะคะ สิบ หนึ่ง สิบ สอง ก็คือ หนึ่ง สอง สิบสอง นะคะ สิบสาม ก็คืออะไรคะ ตรงๆเลย สิบสาม นะคะ ต่อไป十สิบ四แปลว่าอะไรคะ十四十四ก็คือเท่าไหร่คะ สิบ สี่นะคะ十五แปลว่าอะไรคะ สิบ ห้า ใช่ไหมอ่ะสิบห้าก็สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบนะคะอ่ะเดี๋ยวดูนะ นะสิบหกนะคะ十六สิบหก十六นะคะ ต่อไป十七สิบเจ็ดใช่ไหมได้สิบเจ็ด ต่อไป十八แปลว่าเท่าไหร่คะสิบแปด มาสิบแปด十九แปลว่าอะไรคะ สิบเก้านะคะ ต่อไป二十一อะไรคะ ยี่สิบนะเรานับหนึ่งถึงยี่สิบได้แล้วเห็นไหมนะคะ อันนี้คืออย่าลืมไปฝึกนะคะหนึ่งถึงยี่สิบนะคะ เดี๋ยวไว้ครูก็จะให้หนูอัดคลิปด้วยนะคะ ในการออกเสียงให้ฟังหนึ่งถึงยี่สิบนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้นะคะ เออเดี๋ยวครูรอครูก่อนนะคะสำหรับเอ่อสำหรับเดือนสิงหาสำหรับเดือนสิงหานะคะ หนูก็จะมีผลงานอีกชิ้นหนึ่งในการเก็บผลงานก็คือการอัดคลิปนะคะ แล้วก็นับตัวเลขให้ครูฟังหน่อยนะคะ一二三四五六七八九十十一十二十三十四十五十六十七十八十九二十ยี่สิบจบนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ ต่อไปถ้าเกิดว่าเราซื้อให้ไปเป็น二十一เท่ากับเท่าไหร่คะ สองสิบ หนึ่ง二十一อ่ะก็รวมกันเป็นยี่สิบเอ็ดนะคะ二十二เท่ากับเท่าไหร่คะ สองสิบ สองก็เป็นยี่สิบสอง นะยากไหม二十三二十三เท่ากับเท่าไหร่คะ นะคะ ก็เป็นสอง สิบ สามบวกกันเป็น ยี่สิบสามแล้วดูตรงนี้ค่ะเราดูตรงนี้สองกับสามเห็นไหมสองกับสอง สองกับหนึ่งนะคะอ่ะต่อไปเราซื้ออ่ะจะให้หนูเห็นอย่างชัดเจนเลยถ้าเป็นสามอ่ะสลับเห็นไหมสามสิบ สอง อ่าก็จะเป็นสาม สิบ บวกกับสองแล้วก็ดูสามกับสองแล้วก็เขียนตรงนี้สามสองนะคะเพื่อออกข้อสอบนะคะลูกนะอ่ะต่อไปเลยค่ะ นะคะอ่ะถ้าสมมติว่าครูเขียนเป็น สาม十八แล้วก็八十三นะเท่ากับเท่าไหร่คะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก สาม สิบ แปด แปด สิบ สามลองดูสิคะ三十八ก็คือสามแปดนะคะ八十三ก็คือแปด สาม get ปะโอเคไหม get ปะโอเคนะ อ่ะต่อไปนะคะต่อไปครูเปลี่ยนเลขบ้าง 八十五五十八อ่าระวังนะเนี่ยนะคะ อืม อย่าลืมทบทวนด้วยนะคะคลิปวิดีโอที่ครูมิ้นส่งให้ทั้งหมดนะคะปาเลขอะไรคะแปด十สิบ五ห้านะคะ五ห้า十สิบ八แปดนะคะ八十五ก็คือแปดสิบห้า五十八ก็คือห้าสิบแปด get ปะ นะคะ อ่ะพอถึงตรงนี้นะคะครูก็ ขออนุญาตนะคะไปต่อเลยนะคะขออนุญาตถ้าเป็นจิว 十一เท่ากับเท่าไหร่นะคะจิว十二เท่ากับเท่าไหร่คะ จิว十三เท่ากับเท่าไหร่คะ นะคะจิว十三เท่ากับเท่าไหร่ เก้าสิบ หนึ่ง เก้าสิบ สอง เก้าสิบ สามนะคะอ่ะโอเคเก้าหนึ่งไม่เป็นไรนะลูกถ้าไม่ได้เจอหน้าครูมิ้นแต่ได้ยินเสียงครูมิ้นก็ยังดีใช่ไหมคะคิดถึงละสินะคะเก้าหนึ่งก็เขียนไปเก้าหนึ่งนะคะเสียงเนี่ยเหล่าชื่อวอเสียงเนี่ยเหล่าชื่อฉันคิดถึงเราซื้อเหล่าชื่อเสียงเนี่ยหนีมัน เราซื้อก็คิดถึงพวกเธอเหมือนกันนะคะ学生ของเราซื้อนะคะ นักเรียน 我的学生นักเรียนของฉัน นักเรียนของเราซื้อนะคะ 老师แปลว่าคุณครู学生แปลว่านักเรียนนะคะ 加油加油สู้ๆนะคะเก้าสองนะคะเก้าสองเห็นไหมเก้าอะไรคะสามนะคะอ่ะครูไม่ได้ใบ้หวยแต่อย่างใดนะคะ แต่อยากให้หนูเก่งลองฝึกคิดดูนะคะ นะคิดไปตามครูนะคะอ่า นะคะค่อยๆจดไปก็คือสามารถไปดูในอัลบั้มก็ได้ จะจดตามนั้นก็ได้นะคะครูไม่ว่าครูสอนแต่ละครั้งมันไม่เหมือนกันหรอกค่ะ แต่ว่ามันเนื้อหาเดียวกันทุกอย่างนะคะ แต่ละห้องแต่ละความไวแต่ละการตอบแต่ละการโต้ตอบสอนสดนะคะ ได้ฟีลลิ่งที่สุดครูพูดตรงๆ แต่วิดีโอสามารถได้ความรู้ได้นะคะ คนที่เรียนไลฟ์สดแล้วสามารถไปย้อนดูได้นะคะ แล้วก็คนที่เรียนวิดีโอก็ดูซ้ำได้เช่นกันนะคะ คิดถึงครูเจอหน้าครูบ้างก็ได้ครูไม่ว่านะคะลูกอ่ะต่อไปจิว ชือ ปา อ่ะจิวชือปาจิว ชือ จิวถ้าเป็นจิวชือจิวเท่าไหร่คะ เออจิวชือปาจิวชือปาเป็นเท่าไหร่จิวชือจิวเป็นเท่าไหร่แล้วอี ไป นะคะเออออกเสียงไม่ใช่ e แล้วนะ e เนี่ยแปลว่าหนึ่งใช่ไหมแต่เวลาออกเสียงก็คือ อีไปนะคะอีไปแปลว่าอะไรคะไป ไปตัวนี้แปลว่าหลักร้อยร้อยนะคะร้อยอะไรอะร้อยหนึ่งก็คือหนึ่งร้อยนะคะร้อยหนึ่งก็คือหนึ่งร้อยนั่นเองนะคะอีไปหนึ่งร้อยนะคะอีไปหนึ่งร้อยจิ๋วชือปาจิ๋วชือปาก็คือ เก้าสิบแปดนะคะ จิ๋วชือจิ๋วคืออะไรเก้าสิบ แล้วก็เก้าใช่ไหมอันนี้เก้าสิบ แปดอันนี้เก้าสิบเก้าค่ะ นะคะแล้วก็อี้ป่ายแปลว่าหนึ่งร้อยนั่นเองนะคะอ่ะเราซื้อแล้วถ้าแบบเนี้ย ถ้าเราซื้อมีเงินอยู่นะคะอี้ ป่าย 二十แปลว่าเท่าไหร่คะ อี้ป่ายแปลว่าหนึ่งร้อยใช่ไหมตัวนี้แปลว่าหนึ่งร้อยนะคะแล้วตัวนี้ล่ะเออสือแปลว่ายี่สิบรวมกันเป็นแสดงว่าเราซื้อมีเงินอยู่ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบนะคะร้อยยี่สิบ ถ้าจะบอกว่าร้อยยี่สิบบาทนะคะเราจะต้องใช้คำนี้ค่ะไทจูนะคะ ไทจูนะคะไทจู นี่อักษรจีนตัวนี้ไทจู ไทจูนะคะแปลว่าบาทบาทไทจูเงินบาทเงินหอยเงินกระสาบนะคะสมัยก่อนคนไทยเราใช้เงินกระสาบเงินกะหอยเงินหอยอ่ะมาจากหอย <laughs> เบี้ยหอย ไทยก็คือไทยแลนด์นั่นแหละค่ะไทย ไทยประเทศไทยนะคะไทยนี่คือชาติศาสตร์กษัตริย์เน้นประชาชนเหรินเนี่ยแปลว่าคนเน้นประชาชนและน้ำสุยแปลว่าน้ำนะคะไทจูไทจูแปลว่าอะไรคะ บาท นะคะเป็นเป็นสกุลเงินของประเทศไทยบาทนะคะจูแปลว่าหอยค่ะหรือว่าไข่มุกนั่นเองไข่มุกเจิ้นจูไหนชาก็คือชานมไข่มุกเจิ้นจูไหนชานะคะอ่ะโอเค มาถึงตรงนี้นะคะถ้าครูเปลี่ยนบ้างละนะคะครูขออนุญาตเปลี่ยนบ้างละครูบอกว่า 一百五十二ถ้าสมมติว่าครูมีเงินอยู่เท่านี้นะคะแสดงว่าครูเท่าไหร่ครูบอกภาษาจีนไปอี้ป่ายอู่ชือเออค่ะก็คือเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยอ่ะหนึ่งร้อยนี่คือหนึ่งร้อยนะคะแล้วอู่ชือเออเท่าไหร่นะคะห้า สิบ สองใช่ไหมห้าสิบและสองก็กลายเป็นห้าสิบสอง หนึ่งร้อย บวกห้าสิบสองเท่ากับ ร้อยห้า สอง บาท โอเคปะเก็ตปะไทจู ไท จู อืมไทจูโอเคนะเก็ตนะนะคะ อ่ะต่อไปนะคะถ้าเกิดว่าเราซื้อจะบอกสอง สองร้อยเราซื้อไม่บอก ธรรมดาละเราซื้อไม่บอกเออละเราซื้อจะไม่ใช้เออนะคะไม่ใช้เออเด็ดขาด นะเพราะว่าคนจีนเขานิยมใช้คำนี้ค่ะคำว่าเหลี่ยงที่แปลว่าสองนะคะเหลี่ยง สอง สองร้อยเราซื้ออยากบอกว่าเราซื้อมีเงินอยู่สองร้อยบาท เราซื้อก็ต้องบอกว่าเลี้ยงไปค่ะเลี้ยงไป ปอไอไป ไปเลี้ยงไปเสียงสามเราซื้อสอนแล้วว่าเสียงสามบวกกับเสียงสามลิงก์เสียงที่พยางค์แรกนะคะผันเป็นเสียงสูงทันทีเลี้ยงไปนะคะคือเสียงจัตวานี่คือเสียงจัตวานะคะเสียงที่สองนี่คือเสียงที่สองผันเป็นเสียงที่สองแต่เวลาเขียนเขียนเหมือนเดิมเลี้ยงไปก็คือสองร้อยบาทนะคะสองร้อยบาทอ่ะเขียนสวยๆสองร้อยนะคะเลี้ยงไปไทจูสองร้อยบาทนะคะสองร้อยบาท เลี้ยงไปนะคะเลี้ยงไปสองร้อยเอลซือนะคะอ่ะปึ๊บอีนะคะเลี่ยง จำดีๆนะอี เหลี่ยง เหลี่ยงมันมาจากไหนคนสองคนเนี่ยคะนะคะเป็นลักษณะนามแล้วก็ใช้นับจำนวนเงินนะคะใช้นับจำนวนนะคะอีเหลี่ยง ซาน ซื่อ ค่ะสมมติครูเอาแค่นี้พอนะคะแล้วใช้คำว่าไปเอาไว้ที่ท้ายไปหมดเลยไป ร้อย ถ้าเป็นอีไปหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ อ่ะเลี้ยงไปก็คือเท่าไหร่คะสองร้อยนะคะสองร้อยนะคะสองร้อยเห็นไหมซานไปก็คือเท่าไหร่คะ สามร้อยสามร้อยซื่อไปเท่าไหร่คะ สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะเอเราซื้อแล้วมันต้องมีหลักพันด้วยใช่ไหมอ่ะอีไปเลี้ยงไปซานไปซื่อไปอูไปลิ่วไปชีไปจิ๋วไปแล้วก็อีเชียนนะคะอีเชียนอี เชียน หนึ่งเท่าไหร่ อี ว่านเท่ากับเท่าไหร่ อีไป เท่ากับเท่าไหร่อ่ะจำง่ายๆเลยแต่ออกเสียงอันแรกคือออกเสียงเป็นอีไปนะคะนอกนั้นอีหมดเลยค่ะ อี อีเชียน อีว่านนะคะหนึ่งร้อยและอันนี้ค่ะอะไรคะหนึ่งพันมีศูนย์สามตัวแล้วเห็นไหมอันนี้อะไรคะหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นมีศูนย์สี่ตัวมีศูนย์สี่ตัวหนึ่งหมื่นนะคะหนึ่งร้อยหนึ่งพันหนึ่งหมื่น อ่ะตรงนี้มันแตกต่างกันตรงนี้นะคะไปปอไอ ไป ไป ชี เอียน เชียนนะคะชีเอียนเชียน อีเชียนอีเชียนหนึ่งพันเห็นไหมอีว่านค่ะวออันวันว่านนะคะอีไปอีเชียนอีว่านหนึ่งร้อยหนึ่งพันหนึ่งหมื่นบาท อันนี้หลักร้อย อันนี้หลักอะไรคะพัน อันนี้หลักอะไรคะหมื่น หลักหมื่นนะคะอันนี้แปลว่าหมื่นใช่ไหมถ้ามี e เมื่อไหร่ก็คือหนึ่งหมื่นอันนี้คือหนึ่งพันอันนี้คือหนึ่งร้อยโอเคปะนะคะ อีไปหนึ่งร้อย อีเชียนหนึ่งพันอีว่านนะคะหนึ่งหมื่นนะคะรวมกันเป็นหนึ่งหมื่นเท่าไหร่คะหนึ่งหมื่นนะคะอันนี้อะไรคะหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะคะอ่ะโอเคครูอยากจะให้จำแยกไปก่อนนะคะอยากจำแยกแบบนี้ไปก่อนนะจำแยกแบบนี้ไปก่อนนะคะว่ามันมีหลักร้อยพันหมื่นแบบนี้นั่นเองนะคะ โอเค อืม ค่ะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์ถัดไปเราก็มาเรียนกันต่อนะคะตอนที่สองนะคะเรื่องการนับจำนวนตัวเลขการบอก บอกราคาว่าราคาเท่าไหร่นะคะราคาเท่าไหร่ อ่ะโอเคนะคะทีนี้ก่อนจากกันอย่าลืมไปทบทวนแล้วก็ใครยังไม่ส่งการบ้านครั้งแรกส่งด้วยนะคะไม่เกินวันที่สอง สองสิงหาเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่อัดคลิปวิดีโอใครเอ่ออัดคลิปวิดีโอก็ส่งภายในวันที่สองเช่นกันครูอนุโลมไม่เกินนี้นะคะถ้าใครเกินนี้คือครูก็เอ่อคะแนนคะแนนอาจจะ หายไปนะคะหายไปแต่ขอบคุณชื่นชมสำหรับคนที่ส่งมาส่งมาเยอะมากนะคะเยอะมากนะคะแล้วก็คลิปคลิปวิดีโอที่ครูเอ่อนำเสนอไปนี้นะคะหนูไปดูเปิดประกอบกับไฟล์ที่ครูแจกให้ชีทที่ครูให้แล้วไว้บอร์ดที่ครูเขียนและอัพลงในอัลบั้มรูปเรียนจีนแต่ละวันแต่ละคาบมีหมดเลยนะคะหนูก็เข้าไปดูเข้าไปอ่านได้ตลอดเหมือนกันนะคะแล้วก็จดเป็นความรู้ลงไปในสมุด พอถึงเวลานะคะเดี๋ยวเดือนหน้าครูก็จะให้นักเรียนส่งสมุดทีเดียวนะคะก็คืออัพเรื่องเนี่ยนะคะเรื่องการนับจำนวนให้ครูดูซิว่านักเรียนจดไปได้เท่าไหร่นะคะครูอยากจะรู้นะคะครูอยากจะรู้อ่ะโอเคมาถึงตรงนี้ไม่มีคำถามอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอนะคะการทักทายในเรื่องของบทที่หนึ่งมาด้วยนะคะลูกใจเจียนค่ะเอ่อแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ可以做 can do it เจียโหยอย่าลืมนะสู้ๆนะคะ可以做หนูต้องคิดว่าหนูทำได้หนูสามารถทำได้สู้ๆนะคะ好运好运โชคดีนะคะเออ老师祝你好运好运เนาะโชคดีนะคะ再见。